ของมักแล้วกดกดอย่าไปดูอย่าไปอย่าไปนันนะสบายดีเด้อบาลุเงเอฟซีทุกท่านนอะยินดีตอนรับค้าสุต้องมาจอยเด้อเนาะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเออเป่นเป่นเฮ้ยเป่นเฮ้ย กักกนะักกักกักก like ักักก um ัก็ล eh ูดึงดึงยินลยว่นี่นะมึงแน่ฮ네ู้ลมมาหน่องไงอลงูกอย่าไปทางนั้นเลยอย่าไปเลยทางนั้นเลยอย่าตกเลย ลุกขึ้นลูกาลุกขึ้นลุกขึ้นโมหยียบนะฮะเนี่ยไม่ยังไงไอไอ้เต้นนะเออเต้นเออโอเคเต้นได้แบบนี้ดิ่นอยู่โฮมเด้ออันนี้ลูกาอันนี้โอ้โอ้ Ơ cái rồi ờ ờ ờ lu đá ờ ờ ờ ตอนเบ็นพ่อบุญมานี่มาน้ำพ่อบุญหาแม่น้องวิเหมนเอมนงแม่ได้ดูจักรวาซื้อแม่น่ะเหออีสานปะออย่างเมียนะปะ kinh chưa? cái này nè. đưa ra trước. à, làm ăn tốt rồi ok ok kêu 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 muốn đi đây nhà, đi kêu mèo kêu kêu nó kêu kêu này. kêu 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 khoai, khoai In không băng hàm luôn đông này băng băng ừ. <laughs> <laughs> bà pòi mọc pòi pòi tủ, có đi ra, bà băng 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 nó là bụng nào phụng hướng nào á ui ui nhìn mô tâm này <laughs> nhắm mình. ba bèo hướng nào luôn ba นึกนะแม่มาไปมาปาวัด3อกีบนะว้าวคือมาคือแต่ลูกแรก่ปนี้งอะ้าลูกเลยโมเมนต์โมเมนต์อานทีถือว่าเป็นน้องข้นลูกโมเมนต์มา không à, được không được bắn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  được không được bắn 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 được em, em được nho nhanh em thả rồi em nha em nha mày thế mày người đùm nha người nè mày đùm mang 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 <laughs> nào có ná, thả con thả con <laughs> ở ngoài chẳng ย่างชานี่พี่น้องเนาะคนโบนเนนบอนั่นเกินไปได้อยู่แนวกินได้ได้ย่างกุ้งแดงย่าง

มีเจ้าจังน้องคนให้พ่อปอกตลาเลยปล้าพ่อนึ่นงให้ตา vất ngang thì dụ bay lại là nhập chết rồi là, được anh em. 我说话了。嗯 oh, Bye. Ah.

蛮贪。<My>

มาสองคันนี่ตอนเย็นอรของฟ้ามันขึ้้นแรัต่ยังนะว่ามนคนขายห้หลายคนอยู่นะอกมุ่งขึ้นจิงแต่ิ้มทาสามารถเพิ่มแต่รกให้ขายมันก เง yeah, ี้ยคจะปากยิ่งของกายอัน้าแหวนที่ยิ่งจะทำแบบของคนไปไหมเว้ยใช่นี้วอนี้เราขวดคุยมียังเลียนไปเลย

Hãy subscribe cho kênh Ghiền thành Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp đó. ถ่ากต้องไม่ถันี่ายกันถ่ายอะไรเหรอวะถทา่ยอก

you mm -hmm. 别，不接电话了，现在都出去了。嗯。

หอมแม่เก็บแล้วเราก็ได้หอมไงแล้วไนี้หอมเต็มไหมป้าฮะหอมเต็มไหมลองทำลองริแแล้เลมาหอมไหมมไดเรียกป้าแล้ว กระตูนอันระูนคยยุคไทยมันมี้มันมีขายไเนาะมีแต่ประตูนเรื่อาหนทกาขอหักมีมมีต่ถุงมือกินเขานะส่ตหาชิานึงปีนะอันนี้หาชิคทานอะไรแล้วม,โตโตมันสิก,กว่าโตแวนี่เล็กกว่า นชมตุกข์เห็นต so ุกข์ฮัอีกตุกข์ฮัเอ้ยหาซื้อกาซื้อตุกข์ฮักมองห่างอ่ะไม่ใช่เารอาม่ใช่หาว่าอีกบ่หัวอาไปกินเนี่ยขาดเริ่จกแล้วยินมานี่

đặt một người này này Người ăn dùng là áo ấy Chúng lại con không nào Mà ăn nước Đốt lúc biết